โอ้ ฝนตก ฝนตกหนึ่ง ประมาณ 3 ชั่วโมง <laughs> น้ำเต็มเลยครับนะ สระที่เราลอกเลนออกกำลังขุดอะ น้ำเต็มเลย ไอ้สระลูกนี้ก็ เกือบจะเต็มกัน เพราะว่า ฝนตกเขาไม่ได้ให้น้ำสวน น้ำไม่มีระบายออก จะดูดแค่เต็ม เขาจะให้น้ำสวนพรุ่งนี้ พอฝนเมื่อวานไอ้ฝนมันตกวานซืน ตกวานซืน เราก็หยุดมา2 วัน 2 วันวันนี้ ถ่ายน้ำออก หลุมลึกอยู่นะฮะขุดไว้สุดบูม ดูน้ำที่ไหลลงมาจากข้างบนพาขี้เลนลงมาด้วย ถ่ายปาดเลน คิดว่าน่าจะวันนี้ไม่ได้วิ่งอ่ะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ ฝาแนนรถไถซิ่ง อันนี้ก็ <laughs> เมื่อวานน้ำเต็มเลย วันที่ฝนตก เปิดร่องออกร่องริมแดน ดีฝนตกตอนที่ผมอยู่ ถ้าตกตอนคืนกลับบ้านแล้วเนี่ย โอ้งามเลย ไม่ได้เปิดร่องไว้เนี่ยน้ำไหลลงสระสระพังเช็ดเลย ดีอยู่ ฝนตก ตอนที่เราอยู่ ตกเหมือนตอนคืนวันนั้นนะโอ้ตายเลย น้ำไหลร้อยน้ำไหล ตกประมาณ3 ชั่วโมง โอ้ยมาไงไม่รู้อะ ฝนตกหน้าแล้ง ตกหนักซะเลยนะ ตกวันที่ ตกวันที่7อะ ที่7ประมาณ4 โมงนี่แหละ 3-4 โมงนี่แหละ นี่เราต้องวิ่งหินมาใส่ฝั่งคลองฝั่งนี้นะ กันไว้ เพราะว่าน้ำคลองมันเอ่อหน้าฝนนะน้ำคลองมันเอ่อ แล้วลงสระทีนี้จะพาพวกขี้เลน บงใบไม้เศษใบไม้ลงสระตื่นเขินเร็ว หินเหลือชั้นหิน มีที่ไหนฝนตกไหมครับ วันที่ 7อ่ะ <laughs> วันนี้วันที่ 9แล้วนะ วันที่ 9 เวลา 10 โมง 10 โมง 40 วันที่ 9 เดือน 3